สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุก ตราเรือใบไข่มุก คอนโดเดอะลิฟวินเพชรเกษม กลับมาในช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปที่ชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยจำกัดนะคะเขาได้มีการเปิดพื้นที่นะคะให้เป็นศูนย์ข้าวสหกรณ์ไทยแล้วก็เป็นศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์ค่ะเพื่อที่จะเป็นแหล่งกระจายสินค้าให้กับผู้บริโภคทั่วประเทศเลยได้ซื้อสินค้าจากสหกรณ์ในเกรดพรีเมียมแต่ว่าราคาดีมีคุณภาพนะคะศูนย์นี้อยู่ที่ไหนอย่างไรติดตามชมได้ในช่วงนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะปุ๊กไปอยู่ที่ชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยจำกัดหรือว่าชสทนะคะซึ่งที่นี่เป็นศูนย์กลางความร่วมมือของสหกรณ์การเกษตรทั่วประเทศเลยค่ะแล้วก็ให้บริการแก่สหกรณ์ที่เป็นสมาชิกอย่างครบวงจรในทุกๆด้านนะคะโดยทางชสทนะคะได้มีการดำเนินการจัดตั้งนะคะศูนย์ข้าวสหกรณ์ค่ะและศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์ขึ้นนะคะเพื่อที่จะจัดตั้งตามนโยบายของกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการที่จะกระจายสินค้านะคะของสหกรณ์การเกษตรทั่วประเทศเลยและแน่นอนรายละเอียดในเรื่องนี้นะคะวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านสิริชัยอสุวรรณค่ะประธานกรรมการชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยจำกัดมานั่งพูดคุยกับเราตรงนี้สวัสดีค่ะท่านประธานค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะจริงๆแล้วหลายคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินชื่อแต่ไม่รู้เลยว่าเราทำอะไรยังไงบ้างอยากให้ท่านสิริชัยได้เล่าให้ฟังถึงชสทบทบาทหน้าที่ของเราที่มีอยู่ณปัจจุบันเราทำอะไรยังไงบ้างคะ
ครับก็โดยโครงสร้างของสหกรณ์ในประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ
ก็มีทั้งหมดเจ็ดประเภทด้วยกัน แต่ว่าสหกรณ์การเกษตรก็เป็นหนึ่งในเจ็ดนะฮะซึ่งทั่วประเทศก็จะมีสหกรณ์ในระดับอำเภอต่างๆรวมแล้วก็ประมาณ
ค่ะ
สี่พัน กว่าสหกรณ์
โอ้เยอะมากเลยนะคะ
อันนี้ในในโครงสร้างนี้ก็จะมีการรวมตัวในแต่ละจังหวัด ก็จะจดทะเบียนเป็นชุมนุมสหกรณ์การเกษตรประจำจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
นะก็จะมีหนึ่งชุมนุมต่อหนึ่งจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็แต่ละจังหวัดนะฮะก็จะมีการรวมตัวมาจดทะเบียน เป็นชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยจำกัด หรือว่าชสท
ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เราก็จะมีสมาชิกเป็นชุมนุมสหกรณ์การเกษตรในแต่ละจังหวัดทั่วประเทศ
เรียกได้ว่าครบทุกจังหวัดเลยที่เรารวมตัวกันนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้เนี่ยทราบว่าที่นี่เรามีการตั้งศูนย์รับส่งสินค้าสหกรณ์และศูนย์กระจายข้าวสารด้วยศูนย์นี้มีความสำคัญยังไงบ้างคะ
เราก็มองว่าทุกวันนี้นะครับก็มีการเชื่อมโยงระหว่าง การผลิตไปสู่การ รวบรวมแล้วก็แปรรูปแล้วก็การตลาด
ค่ะ
ซึ่งก็ได้ร่วมงานกับทางสหกรณ์สมาชิกทั่วประเทศมาเป็นเวลานานแล้ว
ค่ะ
แล้วก็ในระยะหลังเนี่ยนะเราก็มีการ ดำเนินงานร่วมกับกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการตั้งศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์นะครับและของเราเองก็มีศูนย์ข้าวสหกรณ์ไทยด้วย
ค่ะ คือมีทั้งศูนย์ข้าวมีทั้งศูนย์กระจายสินค้า
ครับ
ซึ่งข้าวแน่นอนก็คือข้าวจากทั่วประเทศเลย
ครับ
ที่จะมารวมกันอยู่ที่นี่
ครับ
เรา เราการกระจายสินค้า เราต้องไปได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากภาคส่วนอื่นๆด้วยไหมคะ ท่านประธานคะ
ก็ในในในด้านของการผลิตที่เรามีอยู่แล้วก็คือสมาชิกของเรานะฮะแต่ว่าในด้านการตลาดเนี่ยเราก็มีเครือข่ายเรียกว่าเครือข่ายการตลาด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเราก็มีการจัดตั้งกันมาหลายหลายรูปแบบนะไม่ว่าจะเป็นข้าวข้าวสาร
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าของที่ผลิตโดยสหกรณ์นะครับโดยเฉพาะเรื่องของผลไม้นี่ก็เป็นสินค้าที่ตอนหลังเนี่ยมาเกิดบูมขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ อ
เพราะฉะนั้นืระบบการตลาดก็จะเห็นว่า
ม ค่ะ
ทำยังไงทำยังไงเราก็มองว่าทำไงที่จะให้ ผลผลิตเนี่ยจากแหล่งผลิตไปถึงผู้บริโภคคนสุดท้ายโดยเร็วที่สุดระบบการตลาดในระยะหลังเนี่ยเราก็เน้นในเรื่องของการ
ค่ะ
สั่งจองล่วงหน้า
อ๋อ
นะครับ
คือบางทีก็บอกว่ายัง ยังไม่ ไม่ผลิตเสร็จเลย แต่ว่าจองกันแล้วล่วงหน้าอยากได้ไหม อย่างโดยเฉพาะสินค้าพวกผลไม้รากไม้อะไรต่างๆเหล่านี้ก็มีแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ใช่อย่างอย่างตัวอย่างเช่นทุเรียนอย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าเราก็มี
โอ้ยค่ะ
ช่องทางการการจำหน่ายของเราก็มีทั้ง
ค่ะ
ระบบปกตินะออฟไลน์หรือว่าถ้าออนไลน์เราก็มี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราเราก็มีแล้วก็เป็นแห่งแรก ที่ทำตลาดสหกรณ์ออนไลน์
ค่ะ
โดยเราทำแอปพลิเคชันที่เรียกว่า Co-op Click ขึ้นมา
ค่ะ คุณผู้ชมอันนี้คือแอปพลิเคชันที่คุณผู้ชมสามารถที่จะคลิกเข้าไปได้เลยนะคะ
ครับ
ถ้ามีมือถืออันนี้ดาวน์โหลดได้ทาง Android และ
ได้ทั้งทั้งสองระบบครับ
iOS นะคะ ก็คลิกเข้าไปเลย Co-op Click คือในนั้นเนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่สะดวกทันสมัยอยากได้อะไร คลิกปุ๊บส่งปั๊บ
ใช่ครับ
ใช่ไหมคะ นี่คือสโลแกนที่คลิกปุ๊บส่งปั๊บ
ครับ
ก็ทำให้สินค้าของสหกรณ์สมาชิกจากทั่วประเทศสามารถกระจายไปสู่ผู้บริโภคได้ ทีนี้ทางทางเราเองเรามีการส่งเสริมสหกรณ์สมาชิกในด้านไหนอย่างไรบ้างคะ
สนับสนุนในเรื่องของให้สหกรณ์สมาชิกเนี่ยได้มีการพัฒนาคุณภาพสินค้า
ค่ะ ค่ะ
นะครับในเรื่องของความปลอดภัยด้วยต้องได้รับอย่างตัวอย่างเช่นมี
อืม
จี เอ พี
ค่ะ
นะครับแล้วก็มีการคัดแยกสินค้าที่มีคุณภาพเพราะเราก็ได้ประกาศนโยบายว่าสินค้าของเราเนี่ยของสหกรณ์เนี่ยต้องของในเกรดพรีเมียมเท่านั้นที่จะมาจำหน่าย
ค่ะ ค่ะ คือไม่ใช่เกรดธรรมดานะคะ คุณผู้ชมฟังดีๆนะ
<laughs> ครับ
สินค้าต้องเกรดพรีเมียมเท่านั้น นั่นหมายความว่าต้องคัดมาอย่างดี
ครับ ครับ
ถึงจะมาจำหน่ายได้
และที่ที่สำคัญก็คือว่าถ้าซื้อผ่านระบบเราเนี่ย
ค่ะ
เรามีการรับประกันคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์
โหนะคะ
อ่าคือถ้าของชำรุดเสียหายเราคืนเงินให้ทันทีครับ
อันนี้สบายใจนะคะสำหรับเราในฐานะที่เป็นผู้บริโภคเนาะ
<laughs>
เหมือนทาง เอ่อ ชุมนุมสหกรณ์ก็คัดสรรมาให้เราแล้วเราก็ซื้อได้อย่างสบายใจในราคาที่เรียกว่า
ครับ
ดีเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ด้วย
เรื่องราคานี่เราถ้ารับจองล่วงหน้าเรามีระบบของการประกันราคา
โอ้ค่ะ
อย่างอย่างยกตัวอย่างเช่นทุเรียนอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราประกันเราจองล่วงหน้าหนึ่งเดือนก็ยังไม่ต้องชำระเงินแต่พอช่วงใกล้จะส่งเนี่ยเราก็มีการติดต่อกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ณวันนั้นเนี่ยเราก็จะแจ้งราคายืนยันราคา
ค่ะ
นะฮะซึ่งตั้งแต่เริ่มจองเนี่ยเรากำหนดไว้แล้วว่ายกตัวอย่างเช่นกิโลกรัมหนึ่งไม่เกินหนึ่งร้อยสามสิบบาท
ค่ะ
ถ้าในช่วงนั้นมีการท้องตลาดราคาขึ้นเนี่ยเราเราไม่ขึ้นนะเราคิดราคา
เราก็อยู่เท่านั้น
เราคิดราคาที่เรารับจอง
โอ้โฮคุณผู้ชมดีอย่างงี้นี่เองนะคะ
ถ้าราคาลงเราก็ลงให้
ค่ะ อันนี้คือเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านนะคะ ตอนนี้เริ่มสนใจแล้วชมอยู่อาจจะแบบแอบดาวน์โหลดแอปพลิเคชันอย่างที่ท่านประธานว่าแล้ว ทีนี้เรื่องของอนาคตการต่อยอดนะคะ ศูนย์รับส่งสินค้านะคะ ที่มีสินค้าจากสมาชิกสหกรณ์การเกษตรทั่วประเทศมาอยู่ที่นี่ มีแนวนโยบายในการที่จะต่อยอดในอนาคตยังไงบ้างคะ
ครับก็เรื่องการเปิดศูนย์รับส่งสินค้าเครือข่ายสหกรณ์เนี่ยนะก็ถือว่าได้เป็นแห่งแรกของประเทศไทยเหมือนกันที่จัดขึ้นในระบบของสหกรณ์
ค่ะ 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 ค่ะ
เราก็มองว่าเราทำเรื่องนี้มาเนี่ยเพื่อเป็นการทำให้มันครบวงจร
ค่ะ
นะครับแล้วก็แล้วก็นโยบายจริงๆก็ทำเพื่อประการแรกก็คือเป็นการลดต้นทุนเลย
อื
พอทำปั๊บเนี่ยลดต้นทุนได้ทันที
ม ค่ะ
นะฮะแล้วก็ลดขั้นตอนนะครับในการขนส่ง
ค่ะ
แล้วก็เรื่องที่สองก็คือเป็นการต่อยอด
ค่ะ
ต่อยอดโครงการที่เราดำเนินการอยู่เดิมไม่ว่าจะเป็นศูนย์ข้าวสหกรณ์ไทยหรือศูนย์กระจายสินค้าสหกรณ์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือว่าตลาดสินค้าสหกรณ์ออนไลน์นี่เราก็มาต่อยอดได้เลย
ค่ะ
แล้วก็ประการที่สามก็คือเราทำให้เป็นโครงการต้นแบบ
ค่ะ
หมายว่าโครงการนี้เมื่อประเมินผลประสบผลสำเร็จแล้วเนี่ย เราก็จะทำเป็นตัวอย่างนะเพื่อให้สนับสนุนให้กับสหกรณ์ทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ได้นำไปพิจารณาแล้วก็ที่ไหนมีความพร้อม
ค่ะ ค่ะ
และมีความสมัครใจก็ สามารถเอาเอาแบบตรงนี้ไปดำเนินการเปิดในสหกรณ์
อ๋อ
ต่างๆได้ทั่วประเทศ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้เราก็ดำเนินการตามหลักและวิธีการสหกรณ์ทั้งหมดครับ
ค่ะ ที่เราดำเนินการมาถือว่าประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนยังไงล่ะคะ
ก็คิดว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงแรกนะครับเพราะว่าเพิ่งจะเปิดเป็นทางการไปเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกันยายนที่ผ่านมาก็ก็คิดว่าเราต้องมีการประเมินผลในระยะเวลาหกเดือนแต่ช่วงนี้คนเริ่มรู้จักขึ้นเยอะแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
นะฮะแล้วก็เราก็มีคล้ายๆเหมือนโปรโมชั่นของเรา
ค่ะ
นะครับในการที่จะทำให้เกิดความแรงจูงใจที่จะมาใช้บริการและคนส่วนหนึ่งแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปว่าเป็นของสหกรณ์
ค่ะ ค่ะ
พอนำมาสนับสนุนเนี่ยก็ครบวงจรอยู่ที่นี่มาส่งแล้วมาก็เหมือนกับว่า มาซื้อสินค้าที่นี่แล้วก็ส่งได้เลย
ค่ะ
อย่างเงี้ยนะฮะมันก็ทำให้คนที่มานี่รู้สึกว่าก็พึงพอใจสะดวกสบายครับก็ซื้อปุ๊บส่งปั๊บอย่างที่ที่เรียนให้ทราบ
สะดวกสบาย <chuckles> ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะอยู่ที่นี่เราแอบตื่นเต้นนะคะว่าที่นี่มีสินค้าสหกรณ์คือเป็นสินค้าพรีเมียมคัดคุณภาพมาแล้วอย่างดีอย่างที่ท่านประธานว่าแล้วมีให้เลือกมากมายหลากหลายเลยนะคะถ้าจะจำหน่ายต่อก็ซื้อปุ๊บแล้วส่งปั๊บได้นะคะเพราะฉะนั้นในช่วงท้ายนี้อยากให้ท่านประธานนะคะฝากถึงคุณผู้ชมที่กำลังชมรายการอยู่นะอยากที่จะมาซื้อมาช็อปสินค้าหรืออยากจะฝากอะไรเชิญเลยค่ะ
ครับ ครับก็ พวกเรา สหกรณ์การเกษตรทั่วประเทศนะครับ ก็มีความตั้งใจนะครับว่าเราจะพยายามที่จะผลิตสินค้าที่มีคุณภาพสูงนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่มีความปลอดภัยในการบริโภคโดยเฉพาะราคาที่เป็นธรรม
ค่ะ
นะให้กับผู้บริโภค
ค่ะ
ทั่วประเทศนะครับทั้งที่เป็นสมาชิกของสหกรณ์ทั้งเจ็ดประเภทหรือว่าทั้งประชาชนทั่วไปหรือว่าประชาชนในชุมชนต่างๆด้วยนะฮะแล้วก็พวกเราเองก็ยังมองว่าในอนาคตเนี่ยจะ สามารถที่จะขยายตลาด
ค่ะ
โดยตรงนะฮะเป็นตลาดที่เรา เกิดขึ้นจากสหกรณ์ไปสู่ผู้บริโภคโดยตรงให้มากขึ้นเพราะนั้นก็จึงขอฝาก
ค่ะ
ทั้ง สมาชิกสหกรณ์ก็ดีหรือประชาชนทั่วไปก็ดีนะครับให้ช่วยพิจารณานะครับในการมาลองเยี่ยมชม
ค่ะ ค่ะ
ในแอปพลิเคชันหรือว่าทางเว็บไซต์ของชสทก่อน นะฮะหรือว่าติดต่อกับสหกรณ์ที่อยู่ใกล้บ้านก็ได้
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยากจะให้ทดลองใช้ บริการสินค้าของสหกรณ์ก็เป็นทางหนึ่งที่จะช่วยเกษตรกรไทย
ค่ะ ค่ะ
อย่างแน่นอนนะครับ
ค่ะชมอยู่ที่บ้านแล้วอยากช้อปปิ้งสินค้าเกรดพรีเมียมจากสหกรณ์การเกษตรทั่วประเทศนะคะคุณผู้ชมคลิกเข้าไปได้นะคะใน
ครับ
Co-op Click ดาวน์โหลดได้ในแอปพลิเคชันของคุณผู้ชมนะคะไม่ว่าจะเป็น iOS หรือ Android ค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณท่านประธานสิริชัยด้วยนะคะขอบคุณค่ะและคงจะต้องขออนุญาตให้ท่านประธานสิริชัยพาไปช้อปปิ้งก่อนตอนนี้ของดีอยู่ตรงหน้าเราไม่ไหวแล้วไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมสามารถไปเลือกซื้อสินค้านะคะที่รวบรวมมาจากสหกรณ์ทั่วประเทศได้ค่ะที่ชั้นหนึ่งอาคารชุมนุมสหกรณ์การเกษตรแห่งประเทศไทยจำกัดนะคะในเวลาทำการหรือว่าเข้าไปช็อปเพลินๆกันได้ที่แอปพลิเคชัน Co-op Click นั่นเองค่ะ
ค่ะและคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการคนไทยหัวใจเกษตรได้ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา หกโมงเช้าทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี กดหมายเลข สามสิบ นะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะปุ๊กกับม้วยพร้อมด้วยทีมงานฟาร์มชนะทุกคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
ผมได้แก้แล้วก็ประกาศเป็นกฎกระทรวงเนี่ยครับไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาโดย ลงประกาศในราชกิจจานะฮะเรียบร้อยแล้วในการปรับเปลี่ยนในเรื่องของที่ดินที่ไม่เหมาะสำหรับการทำภาคการเกษตรนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่ชุมชน เราก็จะสามารถให้เช่าได้นะครับเอาเงินเข้ากองทุนเงินที่เข้ากองทุนแล้วจำนวนมากเท่าไหร่แล้วเนี่ยเราก็จัดสรรไปสู่ให้พี่น้องเกษตรกรในเรื่องการต่อยอดไม่ว่าจะเป็นการทำโครงสร้างพื้นฐานแหล่งน้ำถนนหนทางต่อยอดเรื่องอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรต่อไปคือทั้งหมดก็อยู่ในวัตถุประสงค์เดียวกันคือตอบโจทย์คือประโยชน์ได้กับพี่น้องเกษตรกร